สวัสดีครับ คาร์ไบรท์โปรดักต์นำเสนอ อีกคันนะครับ อันนี้ทำหุ้มเบาะ ทำปูพื้นเป็นโตโยต้าวีโก้4ประตูนะครับนี่วีโก้4ประตู นะครับทำหุ้มเบาะ แล้วก็เป็น ปูพื้น นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ทำหุ้มเบาะเนี่ยนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะฮะนี่โทนสีโทนยุโรปเลยนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ได้นะฮะสีทองนะครับออกครีมครีมทองทองนิดนึง อันนี้ทำแบบสวมนะครับผมถ่ายให้ดูสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเย็บเป็นแบบ ตะข่าย VIP ลายปักผีเสื้อนะครับตรงกลางนะฮะได้เราใช้นี่ได้ไนล่อนนะครับเป็นได้ เบอร์ใหญ่เบอร์20เบอร์ใหญ่นะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ ทำสวมทับ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นตัวสวม นะข้อดีของตัวสวมคือหนึ่งไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องเสียเวลานะครับเลือกไว้ก่อนมาทางเพจทาง ไลน์แล้วแต่นะครับเราก็ผิดรอมาถึงก็ใส่เลยใช้เวลาใส่ก็ชั่วโมงกว่าเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่เราต้องผิดก่อนนะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจร้านนะครับมันไม่มั่นใจเรื่องของสีหนังว่าถูกใจไหมมาที่ร้านมาเลือกเราก็ผิดเสร็จภายใน 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ครับสวมทับไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะฮะไม่ได้มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นงานดิบที่เราสวมลงไปนะครับแต่มองผิวเผินก็มองแทบไม่ออกนะครับแต่ก็มีจุดยืดหยุ่นบ้างนะครับช่วงกลางนะครับ นี่นะฮะแล้วก็นี่ปูพื้นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับนี่นะครับ นี่หัวหมอนแยกนะฮะชิ้นส่วนนี่แยกนะครับเราเก็บงาน เรียบร้อยนะครับคือหมายถึงว่าให้ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับรถลูกค้าให้คุ้มค่าเงินที่ท่านเสียนะครับนะอายุการใช้งานก็ยาวนานทำไมยาวนานอย่างนี้ครับหนังที่เราใช้เป็นหนัง PVC นะครับแต่ว่าเป็นตัวหนา หนานี่1 มิลอย่างนี้แล้วก็ประกอบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดข้างหลังนี่ผ้าทีคอร์ดนะครับ เนี่ยฮะทั้งหมด3ชั้นนี่ใช้กันทนๆเลยอย่างนี้นะครับนะดูจากข้างหลังเนี่ยนะครับถ้าข้างหลังไม่หยิบมานะหุ้มเบาะเป็นแบบสวมเหมือนกันมากมายหลายยี่ห้อแต่ถ้าออกมาบางๆใช้ไม่เท่าไหร่ก็ปีกันหมดนะครับอย่างที่ท่านซื้อตามตลาดนัดแต่ทางงานของเรานี่เราเป็นโรงงานเย็บนะเราพยายาม คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียให้มากที่สุดนะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คันนี้เป็นโฟวินวีโก้4ประตูนี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกข้างหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับอีกข้างหนึ่ง นะครับดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ โทนยุโรปเลยนะฮะนี่สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ปูพื้นสีดำด้ายทองนะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับของเรานี่เป็นตัวหนาพร้อมกับหมุดเงินนะครับนี่หมุดเงินนะครับหนา13 มิลนะครับข้างล่างนี่เป็น XPE ใช้กันทนเลยนะฮะหนัง PVC นะครับไม่ใช่หนัง PU หนัง PVC PVC เกรดเดียวกับตัวเบาะเนี่ยนะครับเราใช้ประเภทเกรดเดียวกันฉะนั้นเรื่องความทนทานไม่ต้องห่วง นะครับ นี่มาดูด้านคนขับ คนขับก็เราจะมีแผ่นเพจนี่นะฮะแผ่นเพจนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ทำกระเป๋าไว้ใส่เหรียญใส่โทรศัพท์ใส่อะไรก็แน่นะฮะพร้อมหมุดเงินล็อกสองข้าง นะครับนี่ใช้กันทนนะฮะ ชอบสีไหนมาที่ร้านนะครับลาดพร้าว124นะก็รอรับกันได้เลยนะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่นะครับเย็บกันอยู่ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับถ้าสนใจยังไงติดต่อมาได้นะฮะที่ทางไลน์นะครับ 0917099960 ID ไลน์นะครับ 091 7099960 มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ